เคสนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็คือเป็นเคสที่มาจากเพจคุณกันจอมพลังนะคะ ฉีดสารแปลกปลอมด้วยมามาก่อนมาประมาณเจ็ดปีนะก็เพิ่งมาอักเสบเป็นปีนี้นะก็เลยไปตามที่โรงพยาบาลต่างๆไม่มีใครแก้ให้เพราะว่าเขาก็บอกว่าเป็นสิ่งที่แบบทำตัวเองอะไรเงี้ยก็มาที่เราแล้วก็แก้ให้นะคะก็เคสนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยากนะก็คือไปที่โคนไปที่อ่าอัณฑะแล้วก็ตัวบริเวณอ่าทั้งองคชาตก็คือไปหมดเลยนะคะแต่เราก็สามารถทำได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบไปที่ไหนไปที่อย่างไรแล้วก็อักเสบหรือเปล่าคนนี้ก็คือครบสูตรเลยแยกระดับห้า นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากทำแล้วคนไข้จะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ก็คนไข้ก็หลับไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะเริ่มกัด ค่ะติดตามด้วยนะคะ